เรายังเก็บบอลได้อยู่ห้าบอลอยู่ที่บอลเลขยี่สิบสี่มาที่หมายเลขสิบฮะเจ้าทีทัศน์ทีทัศน์โอ้โหสีหน้าเธอสวยอย่างจัดเลยแล้วดึงจังหวะเข้าซ้ายแล้วก็ดึงเข้าขวาแล้ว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 เข้าซ้ายแล้วแล้วแล้วซ้ายซ้ายโอ้โห โกโกโก โอ้โหครึ่งหายเลยฮะลูกนี้สำหรับเจ้าทีทัศน์ฮะ ทีทัศน์ธรรมวิชิตฮะธรรมวิชิตโอ้โหแกคล่องเหลือเกิน เรายังเก็บบอลได้อยู่ห้าที่เจ้าทีทัศน์โอ้ playmaker แล้วให้มาที่ผู้เล่นหมายเลขหกก้มหน้าดึงเข้าซ้ายแล้วแล้วแล้วใส่ซ้าย โกโกโก หายไปฮะ ผู้เล่นหมายเลขหกฮะ ยิงให้ทีมงานของเราเช็คหนีห่างไป เรามาแปะบอลทำชิงแล้วเบิ้ลขึ้นมาด้านบนฮะแล้วพลิกหนีมาฮะแล้วยัดโถในมาด้วยโอ้โห บอลระบบมาดีเหลือเกินฮะนี่ตัวออกบอลเจ้าทีทัศน์ฮะ โอ้โหเอาเลย ติดเซฟอีกแล้วเฮ้ยเอาทีทัศน์เอ้ยโอ้โหลูกนี้ทีทัศน์เลือกมุมฮะแปะสวนหนีเข้าไปหนีห่างไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ ให้มาลูกนี้หลอกๆล่อๆอยู่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ ได้ไม่ได้ลูกนี้มันจะจบยี่สิบห้ายิงโอ้โหผ่านฮะสัจจพงษ์ยิงหนีหายไป หนีห่างไปเป็นห้าประตูต่อศูนย์ฮะ โอ้โหมาแล้วฮะตามตีเสมอได้ทันควันเลยทีเดียวฮะ ปีคิกมาลูกนี้กดเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเรียกว่าปล่อยลองแล้วยิงโคตรคมเลยทีเดียว โอ้โหใครอะผู้เล่นหมายเลขแปดใช่ไหม เราสุพลพัฒน์นะโอ้โห กดตรงนี้ฮะ มัดเสื่อให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็มาวางไว้ข้างล่าง เอามาวางไว้ข้างบนนะกับพ่อ ใครวะ ภูมิล็อกใส่ขวาครับลูกนี้ติดบล็อกฮะแล้วบอลมีสปินเอาลูกนี้จะมาเก็บไม่ได้แล้วตีขึ้นหลังกันมาที่เจ้าคิง แล้วยัดมาที่เอาลูกนี้ติดเจ้าทีทัศน์เข้าซ้ายยัดโอ้โห โอ้ยทีแล้วก็ทีทัศน์ โอ้โหมันของดีจริงๆฮะ ผู้เล่นหมายเลขสิบฮะ ทีทัศน์ธรรมวิชิตโอ้โหกด เราให้บอลมาแล้วลูกนี้เก็บได้อยู่ลูกนี้ปั่นโค้งๆเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ลูกนี้ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมได้แต้มสองประตูต่อศูนย์นะน้องเชคเชคนี้หาไปโอ้โหลูกนี้ฮะเขาเรียกว่าไม่ต้องแรงแต่ทิศทางมันได้ เขาเรียกว่าข้ามหัวผู้รักษาประตูไปเลยทีเดียวครับเบิร์ดมาลูกนี้โอ้โหทีทัศน์หลุดมาหลุดมาทันด้วยลูกนี้ยัดมาสองสองแล้วเฮ้ยโอ้ติดแล้วยังไงคุกิโดนประตูแล้วใส่ซ้ายโอ้โห โกโกโก ของดีแห่งสุพรรณยอมตอนที่ไหนอ่ะ โอ้โหตามตีเสมอได้ทันควันเลยฮะสำหรับผู้เล่นหมายเลขแปดฮะ เจ้า สุกลพัฒน์โอ้โหฮะเขาเรียกว่าเลือดนักสู้มันเข้มแหมสะดุดนิดนึงเราไงลูกนี้ยังไงตีออกข้างมาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบสามสำหรับน้องเชคยกเปลี่ยนแกมมาสองสองหมดสกัดตะบอลมาได้ยังเข้าทางผู้เล่นหมายเลขหกฮะสำหรับทีมงานของน้องเชคยังไงเขาโยกโยกตัดเข้ากลางมาลูกนี้มองมองได้มองเฮ้ยแล้วทีทัศน์ยัดซ้ายมาแล้วลงล่างโอ้โห เอาเซมันยอมซะที่ไหนเล่า สองประตูต่อหนึ่งฮะ โอ้